AI เนี่ยที่บางครั้งมันตอบไม่ดีเนี่ยไม่ใช่เพราะว่ามันไม่เก่งนะครับ แต่เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะมันรู้เยอะมากเกินไปต่างหากแหละครับ และเพราะว่ามันรู้อะไรเยอะมากๆนี่แหละ มันทำให้เวลาเราสั่งงานแบบกว้างๆหรือสั่งมันไม่ชัดเนี่ย มันจะเดาเองทั้งหมดนะ เดาแบบรวดเดียวเดาแบบมั่นๆ เดาแบบไม่ได้อ่านใจเรานะครับ ผลลัพธ์ก็เลยออกมาไม่ตรงไม่อินนะไม่ตอบโจทย์ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ย AI มีศักยภาพสูงกว่านั้นหลายเท่านะครับ แต่ว่าเราต้องเริ่มจากการ prompt ที่ถูกต้องก่อนนะครับ ถ้าคุณยังสั่งงานแบบเดิมๆนะมันก็ยังตอบแบบเดิมๆนะ แต่ว่าเมื่อคุณสั่ง prompt เป็นนะครับ ทุกอย่างเนี่ยจะเปลี่ยนไปทันทีนะครับ ตั้งแต่คุณภาพงานความเร็วนะครับรวมไปถึงความสามารถของ AI นะที่จะเข้าใจตัวตนแบรนด์ของคุณอย่างลึกซึ้ง เหมือนกลายเป็นทีมงานประจำตัวของคุณเลยนะครับ ในคลาสนี้เนี่ยผมจะสอนการ prompt นะครับตั้งแต่พื้นฐานนะครับที่เข้าใจง่ายมากๆนะครับไปจนถึงเทคนิคขั้นสูงที่ทำให้งานของคุณเนี่ยดีขึ้นแบบเห็นผลลัพธ์ทันทีนะทั้งการ reverse prompting นะครับการ role prompting chain prompting หรือ few shot นะครับที่มืออาชีพเขาใช้กันจริงนะครับและที่สำคัญเนี่ยคุณจะไม่ใช่แค่ใช้เทคนิค แต่ว่าจะเข้าใจว่าทำไมมันถึง work นะครับและต้องใช้เมื่อไหร่ถึงจะได้ผลขั้นสูงสุดนะครับคุณจะได้ชุดเทคนิคที่ผมใช้จริงนะโดยส่วนตัวเลยเนี่ยทั้ง prompt Content แบบยกเซตนะครับพร้อมการสร้างรูปแล้วก็วิดีโอให้ตรง mood กับโทนนะครับรวมไปถึงสูตรลับที่ผมถอดแบบมาจากพวกรายการ TV Shopping นะไม่ว่าจะเป็นการเล่าเรื่องให้คนหยุดดูภายใน สอง วินะครับเทคนิคการขายแบบไม่ขายผ่านอารมณ์นะครับและวิธีสลับจังหวะความรู้สึกของคนดูให้อินจนอยากซื้อของโดยไม่ถูกขายตรงๆนะครับและยังมีเรื่อง Neural Marketing Checklist นะที่ออกแบบมาเพื่อให้ข้อความของคุณเนี่ยโดนสมองมนุษย์โดยตรงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง pain เรื่อง emotion เรื่องอารมณ์นะครับหรือเหตุผลนะช่วยออกแบบให้ Content ของคุณเนี่ยกระแทกเข้าไปในสารระบบของสมองนะครับพร้อมสร้างภาพสร้างความรู้สึก และสร้างความเชื่อใจในเวลาเดียวกันนะครับทำให้คนอ่านเนี่ยรู้สึกว่าใช่นี่แหละ สิ่งที่ฉันกำลังตามหาอยู่นะตั้งแต่ไม่กี่บรรทัดแรกนะครับ เมื่อรวมเทคนิค prompt เทคนิคการเล่าเรื่องนะครับ เทคนิคจิตวิทยาการตลาด คุณจะพบว่า AI เนี่ยเป็นทั้งทีมที่เป็นทีมครีเอทีฟเป็นทีมขายเป็นทีมยิง ad เป็นทีมวางกลยุทธ์เป็นทีมเขียน Content ของคุณในเวลาเดียวกันได้ทั้งหมดเลยนะครับถ้าคุณสั่งมันเป็นนะครับและถ้าคุณอยากยกระดับงานของคุณให้เหนือกว่าคู่แข่งนะครับใช้ AI ให้เต็มศักยภาพ และสร้าง Content ที่ทั้งดึงดูดและปิดการขายได้เนี่ยคลาสนี้เนี่ยคือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดของคุณและทีมงานนะครับ